บารายตะวันตก ทะเลสาบแห่งความทรงจำ บารายคืออ่างเก็บน้ำขนาดมหึมา ที่ขุดขึ้นด้วยแรงงานคน บารายตะวันตกคือบารายแห่งเดียวที่ยังคงมีน้ำขังอยู่ สถานที่แห่งนี้เวิ้งว้างและเงียบสงัด มีตำนานเล่าว่า วิญญาณของเหล่าทาสและแรงงานที่ล้มตายระหว่างการขุดบารายแห่งนี้ ยังคงสิงสถิตอยู่ใต้น้ำ และในบางครั้ง ชาวประมงจะเห็นฟองอากาศที่ผุดขึ้นมาจากใต้น้ำเป็นทางยาว เหมือนมีบางสิ่งบางอย่างขนาดใหญ่กำลังเคลื่อนไหวอยู่เบื้องล่าง หรือบางครั้งก็ได้ยินเสียงเหมือนกับคนจำนวนมากกำลังทำงานขุดดิน ดังมาจากกลางทะเลสาบในยามวิกาล ทุกย่างก้าวในนครวัดจึงไม่ได้เหยียบย่ำอยู่บนแค่แผ่นศิลา แต่ยังเหยียบย่ำอยู่บนเรื่องราว ตำนาน และอาจรวมถึงดวงวิญญาณของผู้คนนับไม่ถ้วน ที่ได้สละชีวิตให้กับมหาปราสาทแห่งนี้